มาแล้วค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาอัปเดตถึงคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคนเก่าคนใหม่ค่ะ มีข้อมูลอย่างไรบ้าง ต้องติดตามฟังค่ะ อัปเดตล่าสุดจากปากของท่านเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องดีงาม mayd ชาแนล ค่ะ วันนี้ก็มีคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีข่าวว่าจะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดแล้วค่ะ เชิญติดตามชมฟังค่ะ
เรื่องแรกคือท่านที่ได้รับสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว แต่ยังไม่ไปยืนยันตัวตน ท่านต้องไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ แล้วก็ดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ เรื่องที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังก็ออกมาพูดถึงหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมว่า ตอนนี้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ท่านยังไม่ยืนยันตัวตน มีตัวเลขที่ยังค้างอยู่ในระบบเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านคนเลยนะ
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งล้านคนคือท่านได้รับสิทธิ์แล้วล่ะ ได้ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะยังไม่ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยครับ ก็อยากจะให้รีบไปยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย
อืม
ภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เอารีบไปติดต่อเลยนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งล้านคนรีบไปติดต่อธนาคารด่วนนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านค่ะใช่ค่ะ อย่างน้อยๆก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีศักยภาพพอที่จะไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองนะคะ อาทิเช่นผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ อันนี้ก็ต้องวานให้บุตรหลานหรือคนใกล้เคียงนะคะ คนใกล้ชิดนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ค่ะ
รวจหน่อยไหม
ไปสำรวจสิในชุมชนตำบลหมู่บ้านเรามีตามียายมีคนไหนยังไงบ้าง
เนาะ ค่ะ
นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดฉันไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลย ฉันไม่เคยได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดรอบใหม่ครับ
อืม
เปิดรอบใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มเนี่ยเดือนมีนาคมปีหน้าครับ คาดว่าจะมีผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สิบ ล้านคน จากเดิมมี สิบสี่ล้านห้าแสนคน รวมกันเนี่ยก็จะมีประมาณสัก ยี่สิบห้า ล้านคนด้วยกันนะครับนะโดยประมาณการจากฐานข้อมูลเนี่ยเด็กที่เติบโตช่วง
ค่ะ
สอง ปีที่ผ่านมากลุ่มที่เคยลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดจะต้องไปตรวจสอบตามกลไกครับ ตอนนี้ก็มอบไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังทบทวนหลักเกณฑ์ให้เหมาะสมจบในหนึ่งเดือน โดยให้ใช้งบประมาณภาครัฐอยู่ที่เดือนละ หกหมื่น ล้านบาท และคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์ตรงเป้าหมายให้มากที่สุดครับ
แต่ว่ามีคนที่อุปการะเราก็ต้องดูเกณฑ์ครอบครัวนะครับเราดูเกณฑ์ครอบครัวเนี่ยดูไม่ใช่แค่พ่อแม่เราดูลูกด้วย เป็นเกณฑ์ที่ทำมาแล้วเป็นประโยชน์ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าทำมาแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถคัดกรองคนที่ไม่ได้จนจริงออกไปได้ระดับหนึ่ง
การคัดกรองผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็จะให้แล้วเสร็จก่อนกลางเดือนกรกฎาคมปีหน้าครับคือหมายความว่าน่าจะเริ่มมีนาปีหน้าก่อนเนาะพอมีนาเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มคนใหม่นะนะแล้วก็คาดว่าจะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยช่วงกลางเดือนกรกฎาคมปีหน้าเพื่อให้ทันต่อการเสนอของงบประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับส่วนกลุ่มเดิมล่ะไอ้ สิบสี่ล้านห้าแสนคนเนี่ยที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ยท่านก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องลงทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข่าวคืบหน้าของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ถ้าในกรณีที่ท่านมีคนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักนะคะ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงแนะนำให้พวกเขาเหล่านั้นด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียสิทธิ์ค่ะ แถมเราก็ยังได้บุญด้วยนะคะ ที่ได้เป็นกระบอกเสียงบอกข่าวค่ะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสิทธิประโยชน์ค่ะ ทำบุญไว้เถิดนะคะ สะสมบุญไว้แค่เล็กๆน้อยๆ การที่เราได้บอกเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นประโยชน์ ถือเป็นบุญอย่างหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะบอกกล่าวให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้ฟังเอาไว้เพื่อเอาไปบอกต่อกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้า มีความคืบหน้าในโอกาสต่อไปทางช่องยินดีที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบในลำดับต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ พิมพ์คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง ให้เสนอผลงานดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ